ตำรวจขอเวลา 7 วัน คดีทำร้ายนักศึกษาขณะชุมนุมในม.รามคำแหง คืบหน้าแน่นอน เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย รวมกลุ่มเดินทางจากสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง มายังสน.หัวหมาก เพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีเกิดเหตุทำร้ายร่างกายในขณะชุมนุมภายในพื้นที่มหาวิทยาลัย โดยเมื่อมาถึงพลตำรวจเอกเลิศศักดิ์ เขียมทรัพย์ ผู้กำกับการสน.หัวหมาก ได้ลงมาพูดคุยกับกลุ่มนักศึกษา โดยชี้แจงความคืบหน้าในวันนี้ว่า เบื้องต้นได้สอบพยานฝั่งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปแล้ว 4 ปาก ส่วนประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดทางสน.หัวหมาก ได้ประสานขอข้อมูลไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงจริง แต่เพิ่งจะดำเนินการทำเรื่องขอไปวันนี้ ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้รับภาพจากกล้องวงจรปิดดังกล่าว ทั้งนี้ถ้าหากสื่อมวลชนหรือกลุ่มนักศึกษามีภาพหรือหลักฐาน ก็สามารถนำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อใช้ประกอบเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้ พร้อมรับปากว่าจะให้ความเป็นธรรมและคดีจะมีความชัดเจนภายใน 7 วัน นอกจากนี้ผู้กำกับการสน.หัวหมากยังได้เรียกตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย 4 คนไปพูดคุยชี้แจงถึงความคืบหน้าคดีด้วย